ไม่ต้องบ่นกันแล้วนะครับว่าค่าส่งแพง เดือนนี้เราจัดโปรโมชั่นทั้งเดือนเลยครับจัดส่งฟรีกับสินค้า ห้า ตัวนี้ไปเลยครับ ตัวแรกฮะหมูกรอบเกรด A เนื้อ เก้าสิบ มัน สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่น่าไม่จ้างกิจขายนะฮะเพียงกิโลละ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อมาครับหมูกรอบเกรด B เนื้อเหมือนกันกับเกรด A แต่แค่ต่างกันสีผิวเท่านั้น ตัวนี้ครับเหมาะกับช่างกิจขายเหมือนกันใครรับได้กับสีผิวจัดได้เลยครับกิโลเพียง สี่ร้อย บาท ต่อมาครับตัวนี้ ซี ซี แอล ขายดีอันดับ สาม ของโรงงานเราเลยครับ เนื้อ ห้าสิบ มัน ห้าสิบ เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากเอาไปทำกับข้าวนะ หรือจะทั้งกี่ขายก็ยังได้นะครับ กิโลเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท ต่อมานี่ครับตัวนี้ครับ ที ดี ฮะเป็นหมูกรอบแบบเส้นนะไม่สวยแต่ขายได้แน่นอนครับทำกับข้าวโคตรแจ๋วตัวนี้ครับกิโลเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น ต่อมาน้องสุดท้องครับ ตัวนี้บอกเลยว่าของแรของดีนะเศษหมูกรอบกิโลเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับ ทั้งหมดนี้ที่พี่เห็นอยู่ครับห้าออเดอร์แบบนี้นะฮะจัดส่งฟรีตลอดทั้งเดือนนี้เพียงแค่พี่สั่งครบ ห้า กิโลจัดส่งฟรีกันไปเลยครับ ไม่ว่าตัวไหนครับครบ ห้า กิโลจัดส่งฟรีคุ้มโคตรถูกจัดกันได้เลยครับ ใครสนใจนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือทักข้อความก็ได้